สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องน้องมิ่ง ดั้มซิ่งนะคะ ลมแรงมากค่ะ นี่นะจ๊ะ เราอยู่กับทีมงานหกล้อดำกรีนจ้า ทุกคน แต่เช้านะคะ โอ้ย โอ้ยนะ <laughs> ตกใจตัว <laughs> หนู ชิวแท้ สายเบรกครับ งานเหมา อึบ เลยลูกพี่ ห้าวดอกๆ เนาะ <laughs> มีคนถามว่าทำไมผมไม่เท่ากัน คือผมตรงนี้นะคะ เนี่ยตรงนี้ คือตอนแรกนะคะ มันไม่มีเนาะ คือมิ่งตัดเป็นหน้าม้าทั้งหมดนะคะ ทีนี้หน้าม้ามิ่งมันเยอะเกินไปนะคะ มิ่งก็เลยปล่อย ตอนแรกปล่อยนะคะ ตรงนี้ก็ยาวนะคะ จนแต่ก่อนนะคะ ถ้าย้อนไปดูคลิปเก่าๆก็จะตรงนี้ <laughs> อะไรคือเปิดกระจก ตรงนี้ก็จะยาวเท่ากันหมดนะคะ แล้วก็มาอย่างนี้ก็จะมีคนถามว่า ทำไมไม่ตัดผมสักทีอะไรอย่างนี้นะคะ มิ่งก็ <laughs> ดูทุกคนดู อันน่ะ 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 เออ ทีนี้นะคะ มิ่งก็เลยเอาหน้าม้าให้บางลงนะคะ ตรงนี้ก็เลยยังรวบไปไม่ถึงเนาะ ค่ะ วางอย่างนี้ก็สบายดีนะคะ มิ่งไม่ชอบติดกิ๊บนะทุกคน มิ่งรู้สึกว่ามันเจ็บหัวไงไม่รู้ เย้ โอ้ยจ้า อันนี้นะคะ อยู่ผิดทางแล้วมั้งเนี่ย โอ้ย อันนี้ก็ไปเทไกลอยู่เหมือนกันนะคะ ก็ไกลนะคะ เมื่อวานคุณพ่อนะคะ ได้ 11 เที่ยวค่ะทุกคนนะ ไกลนะคะ แบกไปด้วย เชอะ ชอบแกล้ง มีแต่คนสนุกสนานเดินสนุกสนานจนมิ่งแบบตกใจแบบ <laughs> อย่างนี้เลย ทำไมเขาทำงานเร็วจังเลยอ่ะ ช่วงเช้าๆนะคะทุกคนค่ะ ก็มีหลายๆคนบอกว่าชอบตอนมิ่งยิ้มนะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะทุกคน แล้วก็ขอบคุณทุก กำลังใจนะคะ ทุกคอมเมนต์เลยนะคะ ทุกคนค่ะขอบคุณค่ะ ทุกๆนะคะอย่ามาทุกคอมเมนต์ด้วยนะคะ ค่ะ เสียตาอยู่เหมือนกันนะ เอ๊ะ จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋อุ้ยเห็นหน้ามิ่งด้วยอ่ะ จ๊ะเอ๋ พี่ก้อสวัสดีค่ะ อี จ๊ะเอ๋ <laughs> มีเปิดผ้าม่านด้วยนะ <laughs> เอฟดูเห็นแต่ตา <laughs> โอ้ใส่เยอะเหมือนกันนะเนี่ย มาแล้วครับทุกคน ก็จะเรียงกันมาเลยนะ เมื่อเช้าบอกพ่อว่าจะมาด้วยนะคะ แต่ว่ามาไม่ทัน <laughs> มาบ่ทันเลย โอ้ย สุดยอดแฮง ไปเลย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  อึ๊บ สุดยอดแฮงลูกพี่ ต่อไปขั้นสีเหลืองนะคะทุกคนค่ะ เช้านี้บรรยากาศดีมาก เดินเข้ามา ตรงนี้เย็นมากอ่ะทุกคน มามุมนี้บ้างค่ะทุกคนค่ะ นี่เด้อ น้องน้ำเขียวนะฮะ มีแมคโคร3คันนะคะ คันนู้นหนึ่ง แล้วก็คันข้างหลังสีเหลืองหนึ่งนะคะ นั่น แล้วก็น้องน้ำเขียวของเรา นะคะ จ๊ะเอ๋หน่อยได้ไหมอ่ะ ว้า จ๊ะเอ๋
ครับ
สวัสดีค่ะปักล่ะคะ
ครับ
ปักไม่ได้มาเหรอคะ อ๋อนึกว่าปักมาค่ะ <laughs> ค่ะ
ว่าจะมาทุกวันไม่เห็นมา
คะ
ว่าจะมาทุกวันไม่เห็นมาทุกวัน
อ๋อค่ะ <laughs> โอเคค่ะ
ครับ
ปักไม่อยู่ พ่อลูกเขาหน้าตาเหมือนกันนี่เฮนึกว่าแต่ปัก เหมือนเปียบเลยนะคะทุกคนเหมือนเปียบเลยเหมือนมากเลยมองในกระจกอะทุกคนเนี่ย ถ้าถึงตรงนี้มองเห็นนะ เหมือนมากเหมือนปักมากเลย ปักบอท่านเตือนว้าย <laughs> แบบว่า มิ่งกับน้องโมนะคะ คือรูปในบัตรประชาชนเนาะ แบบว่า รูปในบัตรประชาชนของมิ่งอะเหมือนโมเปียบเลยทุกคน แล้วแบบเวลาแบบใส่ชุดคู่กัน แบบ มิ่งกับโมนะคะชอบทำอะไรเหมือนกันเนาะ แล้วก็แบบ เวลา แต่งตัวอะไรเหมือนกันเวลาคนเห็นก็ทักว่าโอ๊ยแฝดกันหรือเปล่าอะไรอย่างงี้เหมือนฝาแฝดเลยก็ มันก็น่ารักดีนะ <laughs> เหมือนฝาแฝดเลย แต่มิ่งก็ว่ามันไม่เหมือนตรงไหนเนาะทุกคน ทุกคนว่าเหมือนไหม ถ้าใครเคยไปดูคลิปมิ่งกับโมนะคะ น้องมิ่งกับน้องโมนะคะ ก็จะหน้าตาคล้ายๆกันนะ แบบบางคนบอกว่าฝาแฝดเลยนะคะ ทำไมดินมันกระเดิบอะทุกคน อะเฮ ทุกคนรู้จักคำว่ากระเดิบไหม เป็นภาษาเขมรนะอีกแล้วภาษาเขมรอีกแล้ว เจอเดอเจอเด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 อเจเจ เดอเดอ เดอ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  จ้าอันนี้ก็มาถ่ายรถให้ทุกคนดูเลยนะจ้าบางคนบอกว่าไหนอยากดูรถบ้างนะคะ <laughs> โอเคค่ะจัดไปนะคะ ไปเลยจ้า เดี๋ยวเราจะขึ้นไปด้านบนนะคะทุกคน เราจะขึ้นไปด้านบนนะคะ มิ่งว่าเสียงรถมิ่งมันแปลกๆจริงนะคะทุกคน พ่อบอกว่ามันไม่แปลกตรงไหนเลย แต่มิ่งว่าเสียงรถมิ่งมันแปลกๆค่ะทุกคน ไปฟังเสียงไหม ไปดูกันว่า มิ่งคิดว่ามันแปลกจริงๆนะคะทุกคน ทุกคนฟัง ได้ยินไหม โอ๊ย เดี๋ยวเดี๋ยว เนี่ยเสียงมันแปลก หนูบอกแล้วว่าเสียงมันแปลก
แปลกยังไงจ๊ะ
เสียงมันอันเนี้ย มันเหมือนรถไถ <laughs> อ๋อพ่อไม่ ดูเลยเหรอ ไม่รู้สินึกว่าหนูคิดไปเอง
ไม่รู้นะ
ไม่รู้
<laughs>
หนูถาม FC แล้ว <laughs> แล้วหนูถามเมื่อกี้หนูให้ฟังเสียง <laughs> มันแปลกจริงนะทุกคน มิ่งว่าเสียงมันดังไปนิดนึงอะหรือยังไงอะหรือว่ามิ่งคิดผิดอะ มิ่งเอาไปเปรียบเทียบมาแล้วนะทุกคนมันไม่เหมือนจริงๆอะ พ่อก็ไฟมันแรงหรืออะไรสักอย่างนี่แหละค่ะทุกคนมิ่งก็ไม่ทราบเช่นกันนะคะทำไมรถคนอื่นมันเงียบเงียบ มันแล้วมิ่งมันเสียงดังมิ่งก็ไม่เข้าใจมิ่งคิดไปเอง โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้น้องมิ่งดัมซิ่งด้วยนะจ๊ะ ก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ